การเมืองในตะวันออกกลางกำลังร้อนแรงขึ้นมาอีกระลอกนะคะได้เห็นทั้งคนจอร์แดนและคนตุรกีออกไปร่วมประท้วงกรณีที่เกิดเหตุตำรวจของอิสราเอลปราบปรามผู้ที่เข้าไปร่วมพิธีศักดิ์สิทธิ์ที่มัสยิดอัลอักซอที่นครเยรูซาเล็มขณะที่ล่าสุดเมื่อช่วงเช้ามืดวันนี้อิสราเอลก็ได้โจมตีทางอากาศไปยังบริเวณฉนวนกาซาและเลบานอนนะคะโดยอ้างว่าเพื่อตอบโต้กลับกลุ่มฮามาสที่โจมตีอิสราเอลด้วยจรวดค่ะ การโจมตีทางอากาศเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ของฉนวนกาซานะคะได้เห็นแรงระเบิดปะทุขึ้นอย่างหนัก ท่ามกลางท้องฟ้าที่มืดมิด เสียงระเบิดเกิดขึ้นนะคะโดยอิสราเอลระบุว่าการโจมตีพุ่งเป้าไปที่อุโมงค์และสถานที่ผลิตอาวุธของกลุ่มฮามาสซึ่งควบคุมพื้นที่ทางตอนใต้ของฉนวนกาซา กองทัพอิสราเอลใช้ระบบยิงอัตโนมัติเพื่อสกัดการยิงจากเครื่องบินด้วย รถพยาบาลฉุกเฉินต้องเร่งช่วยคนและนำส่งโรงพยาบาลจิฟาที่เมืองกาซาหลังจากเกิดเหตุโดยยังไม่มีรายงานผู้เสียชีวิต ช่วงใกล้รุ่งสางกองทัพอิสราเอลระบุว่าได้ยิงโจมตีกลุ่มฮามาสทางตอนใต้ของเลบานอน ประชาชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณค่ายผู้ลี้ภัยราชิดีเย่ระบุว่าได้ยินเสียงดังคล้ายระเบิดถึง3ครั้ง
الله أكبر ولله الحمد، الله أكبر ولله الحمد، الله أكبر ولله الحمد.
การโจมตีทางอากาศเกิดขึ้นหลังจากมีการใช้จรวดโจมตีจากกาซาเข้าไปยังฝั่งอิสราเอลโดยส่วนใหญ่ระบบของอิสราเอลสกัดกั้นไว้ได้ ผู้นำอิสราเอลแถลงว่ารัฐบาลต้องตอบโต้ศัตรูที่โจมตีด้วยจรวด
הבהרתי בימים האחרונים שאויבינו לא יטעו בנו. הוויכוח הפנימי בישראל לא ימנע מאיתנו לפעול נגדם בכל מקום ובכל עת שידרש. כולנו, בלי יוצא מן הכלל, מאוחדים בזה. אין לנו שום עניין לשנות את הסטטוס קוו בהר הבית. אנחנו קוראים להרגעת הרוחות, ואנחנו נפעל בתקיפות נגד קיצונים שנוקטים שם אלימות. באשר לתוקפנות עלינו מהזירות השונות, אנחנו נכה באויבינו, והם ישלמו מחיר על כל מעשה תוקפנות. אויבינו יגלו שוב שברגעי מבחן אזרחי ישראל עומדים מאוחדים ומלוכדים, ומגבים את הפעולות של צה"ל ושל שאר זרועות הביטחון כדי להגן על מדינתנו ואזרחינו.
อิสราเอลระบุว่ากลุ่มติดอาวุธฮามาสอยู่เบื้องหลังการโจมตีกว่า 30 ครั้ง โดยโจมตีใส่อิสราเอล ยิงไปจากฝั่งเลบานอน ผู้นำอิสราเอลเรียกร้อง ด้านความมั่นคงอย่างเร่งด่วนนะคะ เพื่อรับมือโดยต้องเรียกประชุมด้านความมั่นคงค่ะ
Israel today.
โฆษกของ UN และสหรัฐ
We urge all actors to exercise maximum restraint.
ร่วมประณามการโจมตีของกลุ่มฮามาส
The UN Interim Force.
Out of Jerusalem.
We condemn the multiple rockets being fired from Lebanon into northern Israel today. We urge all actors to exercise maximum restraint. The UN Interim Force in Lebanon remains in contact with authorities on both sides of the Blue Line, and we urge the parties to liaise with our peacekeepers and avoid any unilateral action that could further escalate the situation.
We condemn the launch of rockets from Lebanon and Gaza at Israel. Our commitment to Israel's security is ironclad, and we recognize Israel's legitimate right to defend itself against all forms of aggression.
มาดูบริเวณที่เกิดเหตุนะคะ แผนที่ของอิสราเอล และบริเวณที่อิสราเอลโจมตีกลับก็คือทางเหนือของเลบานอนและฉนวนกาซานะคะ ซึ่งทางอิสราเอลกล่าวหาว่าทางฮามาสเป็นกลุ่มที่โจมตีด้วยจรวดเข้าไปอย่างพื้นที่ของอิสราเอล และจุดที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดความวุ่นวายด้วยการโจมตีตอบโต้กันแบบนี้ก็คือที่นครเยรูซาเล็มนะคะ ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 5 เมษายนมีความวุ่นวายเกิดขึ้นค่ะ นี่ก็คือความวุ่นวายและความรุนแรงที่มัสยิดอัลอักซอเกิดขึ้นเมื่อ 5 เมษายนนะคะ ตำรวจอิสราเอลบุกเข้าไปที่มัสยิด ซึ่งเป็นช่วงเวลาของเดือนถือศีลอด ปีนี้ตรงกับคืนก่อนวันหยุดของคนยิวซึ่งจะเริ่มต้นขึ้นเมื่อช่วงเย็นของวันพุธที่ผ่านมาที่เกิดเหตุรุนแรงนี่แหละค่ะ วันนั้นตำรวจอิสราเอลปะทะกับคนปาเลสไตน์ที่เข้าไปทำพิธีทางศาสนาที่มัสยิด ไม่กี่ชั่วโมงหลังจากนั้นได้ควบคุมตัวคนไปหลายร้อยคน เหตุปะทะกันทำให้เกิดความตึงเครียดอย่างหนักระหว่างตำรวจและคนที่ไปร่วมพิธีทางศาสนา กลายเป็นความรุนแรงและตอบโต้กันที่บริเวณพรมแดนค่ะ มัสยิดอัลอักซออยู่ที่เขตเมืองเก่าของนครเยรูซาเล็ม ก็คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อันดับที่ 3 ของศาสนาอิสลาม มีคนไปร่วมสวดมนต์หลายหมื่นคนช่วงเดือนถือศีลอด พื้นที่นั้นเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของศาสนายูดาห์ด้วยนะคะ โดยเฉพาะมีบริเวณยอดพระวิหารหรือเทมเพิลเมาท์ ซึ่งเป็นร่องรอยของวิหารยิว2แห่งในพระคัมภีร์ไบเบิลค่ะ หลังจากเกิดเหตุวุ่นวายที่มัสยิดอัลอักซอผู้นำตุรกีแถลงแสดงความเป็นห่วงหลังเกิดเหตุ และระบุว่าตุรกีจะไม่นิ่งเฉย
Bunun adı zulüm siyasetidir. Kan siyasetidir. Provokasyon siyasetidir. Türkiye bu saldırılar karşısında asla sessiz ve hareketsiz kalamaz. Mescid-i Aksa'ya el uzatılması, Harem-i Şerif'in kutsiyetinin ayaklar altına alınması bizim kırmızı çizgimizdir.
ในวันเดียวกับที่ผู้นำตุรกีแถลงคนตุรกีก็ออกไปรวมตัวประท้วงหน้าสถานเอกอัครราชทูตอิสราเอลประจำกรุงอังการาด้วยนะคะ ขณะที่วันนี้คนจอร์แดนหลายพันคนรวมตัวกันประท้วงตามท้องถนนของกรุงอัมมานเพื่อประณามการที่อิสราเอลใช้กำลังบุกเข้าไปในมัสยิดอัลอักซอ คนจอร์แดนถือป้ายและตะโกนข้อความต่อต้านอิสราเอลค่ะ